สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสี่ อัปเดตราคาทองล่าสุดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองคำวันนี้กันนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสี่ สำหรับวันนี้ราคารอบเช้านะครับ ทองลดลงเพียงแค่ ห้าสิบ บาท และก็ครั้งที่สอง ราคาทองปรับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ส่งผลให้ราคาทองวันนี้คงที่นะครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ ทองรูปพรรณรับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด บาท และขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ ขณะนี้ราคาทองโลกสปอร์ตอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญต่อออนซ์ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดแปดสี่ จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท สามสิบห้า สตางค์ครับ ในส่วนของราคาทองรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งค่ากำเหน็จนั้นแต่ละร้านอาจไม่เท่ากันนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นราคากลางของหลายๆร้าน เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถรับชมในส่วนของราคาทองคำกับทาง TEWAN Channel ได้ทุกวันเลยครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ